โอ้โห แบบนี้เหล่าเดอะคอปจะว่ายังไงปวดใจหรือเปล่านะครับ โอ้โห มีรายงานบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจับตาสถานการณ์รอเซ้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถ้าหากว่าเทรนต์อาร์โนลด์ถอดชุดขาวนะครับ โอ้เป็น account ฟุตบอลครับอย่างอินดี้ไคล่านะครับรายงานบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยแบ็คขวาของเรอัลมาดริดครับอาจจะมีโอกาส ในการจะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ครับสื่ออย่างเดลติกครับแล้วก็สื่อในสเปนคาดว่าเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นตัวจริงของมาดริดในอนาคตอันใกล้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ดานิเอล กาบาคาวเนี่ยกลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับ เรื่องดังกล่าวน่าสนใจอย่างมากเพราะราชันทุกขามาดริดเนี่ยยกย่องเทรนต์อาร์โนลด์อย่างยิ่งและติดตามมานานก่อนพลากตัวไปจากลิเวอร์พูลได้สำเร็จตอนตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เหล่าเดอะคอปเจ็บช้ำรักกำใจเลยนะครับ พรีอินดี้เนี่ยเขียนลงในคอซอฟไซต์ครับว่ามีความเป็นไปได้ที่แบ็กทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์อาร์โนลด์ครับอาจจะกลับมาอังกฤษเนื่องจากตอนนี้แมนซิตี้กำลังจับตาสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเลย เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ชื่นชมเทรนต์อาร์โนลด์มาระยะหนึ่งแล้วและเคยทาบทามเขามาสองครั้งในอดีตโดยครั้งล่าสุดคือตอนตลาดซัมเมอร์ที่เขาพร้อมย้ายแบบไม่มีค่าตัวและอีกครั้งคือตอนยังเป็นเยาวชนกับลิเวอร์พูล หากเทรนต์อาร์โนลด์เสียตำแหน่งตัวจริงยาวจนก้นด้านนะครับถ้าหากว่านั่งเป็นตัวสำรองจนก้นด้านจริงๆเนี่ยแมนซิตี้ก็พร้อมที่จะยื่นเข้ามาทาบทามนะครับทาบทามเขาในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมก็คือตลาดหน้าหนาวรอบใหม่อะไรเงี้ย เรื่องดังกล่าวครับค่อนข้างน่าตกใจเพราะว่าเทรนต์อาร์โนลด์เพิ่งเริ่มตั้งหลักในสเปนนะครับต้องบอกอย่างนี้แล้วก็ลงเล่นในทีมของชาบี อลอนโซเพียงเจ็ดเกมเท่านั้นครับเราต้องบอกว่าเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ยทำให้เหล่าเดอะคอปผิดหวังนะครับเมื่อเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดไปอยู่ที่ซานติโกเบเบลตอนหมดสัญญาเนาะและหากตัดสินใจกลับมาค้าแข้งในเอติฮัดสเตเดียมที่แมนซิตี้จริงๆเพราะว่าแมนซิตี้เป็นคู่แข่งโดยตรงในอังกฤษนะครับแฟนๆเหล่าเดอะคอปอาจจะต้องถูกกระทืบหัวใจเจ็บซ้ำซ้อนแน่ๆนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับยังคงมองหาตัวตายตัวแทนระยะยาวเลยแหละของคายวอลเกอร์และสถานการณ์ของเทรนต์อาร์โนลด์น่าจับตาอย่างยิ่งหากสิ่งต่างๆไม่ดีขึ้นในอีกไม่ช้ากับทางเรอัลมาดริดนะครับ โอ้โหก็ถือว่าถ้าเดนิเอล กาบาคาวเนี่ย ในวัยสามสิบสามปีเนี่ยฟิตเต็มถังนะผมบอกเลยว่า โหเทรนต์อาร์โนลด์นี่ก็ถือว่าหนาวเธอเลยนะที่ถ้าหากว่า ในแผนไม่ได้ลงเป็นตัวจริงไม่ค่อยได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเงี้ย โอ้ถ้าเป็นรองกาบาคาวมันก็มีประเด็นให้พูดถึงแน่นอนนะครับ แล้วมีสิทธิ์ที่จะกลับมาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็พอมีความเป็นไปได้แต่จะไปทีมอื่นนี้หรือเปล่า โหเหล่าเดอะคอปน่าจะ ติดตามให้ดีๆนะครับรอดู ตอนนี้เราต้องรอดูฟอร์มกับทางมาดริดก่อนแล้วก็โอกาสลงเล่นของเขา ว่าจะมันจะดีขึ้นหรือไม่นะครับ มันจะเป็นยังไงกว่าในแผนแท็กติกของของชาบีลอนโซนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับเพราะว่ากาบาคาวก็ถือว่าเล่นดีจัดเลย ในเกมนัดล่าสุดแล้วถ้ากลับมาฟิตเนี่ยโอ้โห บือๆเลยต้องบอกงี้นะครับ แมนซิตี้ครับประเคนค่าเหนื่อยนะครับสิบหกล้านยูโรนะครับ เพื่อที่จะให้ดอนนารูม่าแล้วก็จะเซ็นยาวห้าปีนะครับ นักข่าวอย่างอันเฟรโดเปดูล่านักข่าวของกาโชเมกาโต้ครับเปิดเผยว่าแมนซิตี้เนี่ยยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยระดับสิบหกล้านยูโรต่อปีให้กับ จารุจิดอนนารูม่าในด่านของเปเชพิจารณานะครับ รายงานก็บอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจะยื่นสัญญายาวห้าปีพร้อมกับเงินปีละสิบหกล้านยูโรบวกกับโบนัสที่อาจจะทำให้ค่าเหนื่อยรวมไม่น้อยกว่าแปดสิบล้านยูโรตลอดอายุสัญญา การเจรจากับเปเชกำลังดำเนินต่อไปโดยสโมสรอย่างเปเชพร้อมรับข้อเสนอเพียงสามสิบล้านยูโรเพื่อขายในด่านรายนี้ อย่างไรก็ตามนะครับการซื้อขายนักเตะครั้งนี้ขึ้นอยู่กับการที่เอเดซอนจะได้ย้ายไปกาลาตาสรายเสร็จสิ้นก่อนแล้วนะครับ ทางด้านของดอนนารูม่าเนี่ยก็ต้องการย้ายมาเฝ้าเสาที่เอติฮัดสเตเดียมใครๆมาเนี่ยก็อยากจะเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าหากจำเป็นแมนซิตี้ก็ต้องพร้อมรอจนถึงเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์หน้าที่นักเตะสามารถย้ายได้แบบฟรีๆถ้าหากว่าไม่อยากจะเสียหรือว่าเจรจากันไม่ลงตัวในรอบนี้ ก็รอดูแล้วกันนะครับพร้อมยื่นให้เลยครับ ค่าเหนื่อยนะครับระดับสิบหกล้านยูโรต่อปี แล้วก็จะเสนอให้เซ็นยาวห้าปีนะครับกับแมนซิตี้ โหถ้าอยู่จนครบห้าปีก็นู่นนะอายุสามสิบ สามสิบเอ็ดอยู่ได้สบายเลยดอนนารุม่าตอนนี้อายุยี่สิบหกนะครับ อ่ะก็รอดูนะครับในระยะยาวถือว่าน่าสนใจนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆตอนนี้ก็เป็นทีมเต็งทีมเดียวอ่ะก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าแมนซิตี้เป็นทีมเต็งทีมเดียวนะที่มีโอกาสในการที่จะคว้าตัวดอนนารุม่าชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งมากที่สุดนะนะแจ่มชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งมากที่สุดนะครับ รอรอได้เลยนะฮะ ไปต่อที่ข่าวสารของขุนแผนกันหน่อยครับมีรายงานข่าวของขุนแผนแจ็คกริชมาอัปเดตให้ฟังนะครับหาโจรไม่เจอครับขุนแผนแจ็คกริชเซ็งเลยครับตำรวจปิดคดีปล้นบ้านนะครับยังไงครับเนี่ยเงียบกริบเลยนะแบบนี้ เหตุการณ์ก็ถือว่าแจ็คกริชครับปีกของเอเวอร์ตันนะครับสุดผิดหวังครับหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจครับตัดสินใจปิดคดีที่เขาโดนปล้นบ้านไปกว่าหนึ่งล้านปอนด์ครับหลังระบุผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็คือหาผู้ต้องสงสัยไม่เจอเงี้ยโอ้โหแจ็คกริชเซ็งเลยครับแบบนี้ ต้องย้อนครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในวัน Boxing Day ครับเมื่อปีสองพันยี่สิบสามนะครับก็คือสองปีที่แล้วซึ่งแจ็คกริชเนี่ยลงเล่นให้กับแมนซิตี้พบเอเวอร์ตันส่วน ทางด้านของซาชาแอดวูดนะครับเมียคนสวยของเขากับสมาชิกครอบครัวสิบคนอยู่ในแมนชั่นหรู ห้าจุดหก ล้านปอนด์ใกล้กับแถบ นัดฟอร์ดนะครับโดยน้องชายนะครับน้องของน้องของซาชาแล้วกันนะครับเป็นคนกดปุ่มสัญญาณเตือนภัยแต่กลุ่มหัวขโมยเนี่ยได้หนีไปก่อนพร้อมเครื่องประดับแล้วก็นาฬิกาหรูนะครับ ภายหลังใช้เวลาสืบสวนคดีนานเกือบสองปีครับตำรวจเชเชียนะครับระบุว่าการสืบสวนอย่างละเอียดรอบคอบจำเป็นต้องปิดคดีเพราะไม่สามารถระบุผู้ต้องสงสัยได้อ้าว แบบนี้ไอ้ผู้ต้องหาไอ้คนที่ขโมยไปก็ลอยลำดีครับอย่างนี้ ตอนนี้ครับคดีนี้ปิดลงไปแล้วครับโดยไม่มีการระบุผู้ต้องสงสัยนะภายหลังการสอบสวนอย่างรอบคอบ ในการรอคอยจากนักสืบตอนนี้คดีทุกอย่างโดนปิดตัวลงไม่มีการระบุผู้ต้องสงสัยหากมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็จะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้แบบนี้แจ็คกริชเซ็งเลยนะ <laughs> เป็นแบบนี้เซ็งเลยจริงๆนะครับโอ้โหขุนแผน โดนโจรปล้นขึ้นบ้านนะครับไปปล้นของนาฬิกาหรูเครื่องประดับอะไรต่างๆรวมแล้วกว่าหนึ่งล้านปอนด์นะครับที่หายไปจากบ้านของเขาครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโดนปิดคดีไป แบบนี้ขุนแผนก็เซ็งเลยนะครับเสียดายเสียดายถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับน่าจะสืบสาวราวเรื่องให้ดีกว่านี้นะครับ โอ้ นะก็จะช่วยครับสำหรับขุนแผนแจ็คกริชครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับเงินหนึ่งล้านปอนด์ของระดับนักฟุตบอลก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ สูงมากๆต้องบอกว่าสูงจริงๆนะครับอือ นะถือว่าน่าเห็นใจมากๆนะครับ โออูกาเต้นะครับ ควงอดีตแฟนของประธานเอ็มบัปเป้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ มาเนลอูกาเต้กองกลางของแมนยูครับควงแขนชนะของจอร์เจียเมฮิตนะครับแฟนสาวเปิดตัวเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการและในเกาะอังกฤษ มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยอย่างอูกาเต้เนี่ยถูกถ่ายภาพพร้อมกับหวานใจครั้งแรกครับระหว่างไปช้อปปิ้งที่ห้าง เวสโรสนะครับ เมื่อเดือนก่อนครับอูกาเต้เผยความสัมพันธ์กับอินฟลูสาววัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นครั้งแรกนะด้วยการโชว์รูปในอินสตาแกรมระหว่างทั้งคู่เนี่ยไปพักร้อนหลังมีข่าวว่าคบหากันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามการคบหาระหว่างทั้งสองคนเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจเพราะฝ่ายสาวเนี่ยเคยเป็นอดีตแฟนสาวของเคลียนบัปเป้นะครับกองหน้าตัวเก่งของเรอัลมาดริด ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันสมัยอยู่เปเชของอูกาเต้ด้วยนะครับ เอ่อทั้งสองคนเนี่ยเคยค้าแข้งด้วยกันในกรุงปารีสและลงสนามไปพร้อมกันถึงสามสิบสี่เกมทั้งอูกาเต้แล้วก็ทางเอ็มบัปเป้นะครับ น้องฮีทครับเคยไปดินเนอร์กับเอ็มบัปเป้ที่กรีซครับเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดและไปพักร้อนกับฝ่ายชายที่ย้ายไปเป็นแข้งใหม่ของเรอัลมาดริดเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมปีที่แล้วด้วยนะ อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าการคบหากันครั้งนี้ไม่ได้ทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างอูกาเต้กับเอ็มบัปเป้มีปัญหาอะไรเพราะทางเอ็มบัปเป้เนี่ยมากดถูกใจรูปคู่ของทั้งสองคนบนอินสตาแกรมด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เอ็มบัปเป้ก็คบไปแล้วนะครับก็ถือว่าเลิกรากันไปก็ถือว่า ไม่ได้มีปัญหานะก็ถือว่าเอ็มบัปเป้ก็ไปต่อนะส่วนความรักครั้งใหม่ของอูกาเต้ก็ มาเริ่มกับอดีตคนของ อ่าเอ็มบัปเป้นะครับนะก็ว่ากันไปนะก็ตามนั้นนะครับเอามาเล่าให้ฟัง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับยาวๆเลย